ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา ทำ o-net ปี 62 ในข้อ 6 นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของตรีโกณมิติ ซึ่งเราต้องการที่จะรู้ว่าเสาไฟฟ้าสูงห่างกันกับเสาธงเท่าไหร่ โดยที่ตอนนี้เรารู้ว่าโต้งยืนห่างจากเสาไฟฟ้า 16 เมตร แล้วก็ยืนห่างจากเสาธง 10 เมตร มองมุมเงยขึ้นไปทั้งสองเสา ระยะ 60 องศานะคะ ก็คือ อันเนี้ยคือเราจะรู้ได้ว่า เสาไฟฟ้าสูงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็สมมติให้ว่าเสาไฟฟ้า จนถึงแนวสายตาโต้งคือ A ตรงนี้มันเป็นความสูงของโต้งนะคะ คือ ตรงนี้ด้านนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นความสูงของโต้ง สมมติความสูงของโต้งให้เป็น C แล้วกัน และอันเนี้ยก็เป็น B นะคะความสูงระหว่าง ยอดเสาธงถึงแนวสายตาของโต้งถึงความสูงของโต้งเป็น B ก็เพราะทีนี้เนื่องจากว่าเราต้องการอยากรู้ แค่ความแตกต่างระหว่างความสูงของเสาไฟฟ้ากับเสาธงใช่ไหมคะ เมื่อเราทำ A บวก C ก็คือ C ความสูงของโต้งอันนี้คือความสูงของเสาไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ลบด้วยความสูงของเสาธงทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ A ลบ C ก็คือเราก็จะสามารถ A ลบ B เพราะว่าเราจะสามารถ ไม่สนใจความสูงของโต้งได้ เพราะว่าในโจทย์เขาไม่ได้กำหนดมาแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจด้วย เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ การหา ตรีโกณมิติใช่ไหมคะ ก็คืออันเนี้ยตอนนี้เรารู้แล้ว คือเราต้องการหา A อันนี้คือแนวเส้นระดับนะคะ จากที่โต้งอยู่คือตรงนี้เป็น จากสายตาโต้งเป็น 60 องศา ตรงนี้ ยาว 16 ใช่ไหมคะ ก็คือเราก็จะใช้ค่าแทน 60 เท่ากับ a ส่วน 16 ซึ่งแทน 60 มีค่าเท่ากับรูท3นะคะ ก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องจำได้เพื่อเอาเข้าไปสอบ เพราะว่ามันเป็นค่าที่แบบเบสิกมากๆนะคะ ก็จะมีพวกไซน์ ของมุม 10 15 มุม 30 มุม 60 อย่างเงี้ยค่ะ รูท เพราะฉะนั้น a จะได้ 16 รูท3นะคะ แล้วส่วน ไม่ใช่ แล้วก็โต้งก็มองขึ้นไปเป็นมุม 60 เหมือนกันของยอดเสาธงเป็น B ซึ่งตอนนี้เรารู้ว่าห่างกัน 10 เมตรใช่ไหมคะ ก็คือเราก็ใช้แทน 60 เหมือนกัน ข้าม B ชิด 10 แทน 60 ก็คือรูท3 B 10 B เท่ากับ 10 รูท3 เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่าง เสาไฟฟ้ากับเสาธงคือ A ลบ B ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 16 รูท3ลบ 10 รูท3เท่ากับ6 รูท3ข้อนี้ตอบ6 รูท3เมตรนะคะ ตอบข้อ 1 ก็เสร็จไปแล้วข้อนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ